จบไป3เพลงรวดครับอย่างที่บอกไปครับคุณส่งมาเราเปิดให้โตโต้นิดนึงฮะตอนนี้ที่กองบัญชาการตึก
ครับผม
kodindy ของเราเนี่ยนะครับมีแผ่นมาจากทั่วสาธิตเลย
โอ้เรียกว่ารายการเราดีของเขาดี
ที่ส่งมา ครับผมแต่ว่ามีน้องๆบางกลุ่มครับยังคิดว่า kodindytv เป็นช่องวิทยุอยู่นะครับผมส่งมาแต่เพลง
โอ้ ยังไงฮะ
ไม่มีไฟล์ MV มา
เป็น audio มาอย่างนี้
เป็น audio มา
โอ
คือไม่มี
้
MV มาเราก็เลย คือคอนเซ็ปต์เราคือคุณส่งมาเราเปิดให้
แล้วเราเป็นรายการทีวีเราไม่ใช่วิทยุ
ครับก็ต้องบอกนิดนึงว่ามีภาพได้นะครับไม่ต้องกัก
ใช่
เราก็เลย เห็นใจอ่ะ
อืม
อุตส่าห์ส่งมาแล้ว
ครับ
ก็เลยเลือกฮุกของเพลงของน้องๆที่เขาส่งมาเปิดให้ฟังหน่อยละกัน
อ๋อในถนอมน้ำใจกัน
ว่านี่คือส่งมาแบบผิดกติกา
แต่ใครเห็นฮุกของตัวเองแล้วเนี่ยเอาไปทำแล้วส่งมาใหม่มายืนยิ้มหน้ากล้องสักหน่อยก็ยังดี
อ่ะไปฟังเลยดีกว่าครับ2เพลงรวดเลยฮุกไป
ฉันอยากหายใจ เอาไว้ ให้นานโอ้ฉันกลัวความมืดมัวเธอฉันกลัวฉันไม่อยากหายไป เธอไม่รักแค่พูดมา ได้ไหม แต่อย่าไปแบบนี้เพราะว่าฉันนั้นคงรับไม่ไหว
โอ้ยเพลงดีด้วยเนี่ยพอคุณลงทุนกันหน่อยเถอะ
ครับ
ถ่ายมิวสิกวิดีโอส่งมาเราจะได้เปิดให้เต็มๆนะ
เออ
เราไม่ใช่วิทยุขอร้องพูดกันตรงนี้เลย ใช่ไหมฮะคุณถาปนี
ครับผมนะฮะถามว่านี่คืออะไรฮะ
ครับผมรายงานสด <laughs>
อ๋อนะฮะ
มันอยู่ในที่เกิดเหตุ
เวลามีข่าวอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่า
ส่งต่อให้คุณกิติ
มีคนไทยคุยตีคะคุยตีคะเนี่ยเราจะมีแบบว่าประชาชนมายืนร้องหลัง
ครับ
นี่ครับแฟนคลับรายการเราครับ
ใช่แล้ว
รายการอะไร
นี
เห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห
่ไม่ธรรมดา เรียกว่ามาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะเนี่ยครับ
ปลื้มใจจริงๆ
น้องๆเด็กๆเยาวชนใต้น้ำนี่ขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มเลย
โอ้ยบ้า เด็กเยาวชนมาเล่นน้ำกันไม่ได้มากินเหล้าโถนี่ก็สร้างเสริมนะฮะช่วงนี้ครับไปดูหนึ่งเพลงดีกว่าครับเพลงว่าแล้วครับจากศิลปินสเลอนะจ๊ะไปดูกันเลย
ครับผม
ค่ำคืนอีกไม่นานก็ใกล้เข้ามาเป็นเวลา5 ทุ่มกว่าๆช่วงเวลาที่เขาตาเธอพร้อมจะแลกเบอร์คนดีคงจะมีที่ว่างในใจจะเป็นใครก็ไม่เป็นไรช่วงเวลาอย่างนี้ล่ะเธอกำลังมองหา อยู่แวบเดียวรักเลยฉันก็เคยผ่านมา เดี๋ยวก็ต้องรักกัน เดี๋ยวก็ต้องคบกัน เดี๋ยวก็ต้องชิดกัน ชิดกันเกินไปไหม ดูเริ่มขยับเริ่มใกล้เข้ามาเป็นเวลาเที่ยงคืนกว่าๆช่วงเวลาอย่างนี้ล่ะเธอกำลังมองหา อยู่แวบเดียวรักเลยฉันก็เคยผ่านมา เดี๋ยวก็ต้องรักกัน เดี๋ยวก็ต้องคบกัน เดี๋ยวก็ต้องชิดกัน ชิดกันเกินไปไหม เดี๋ยวก็ต้องเถียงกัน เดี๋ยวก็ทำร้ายกัน เดี๋ยวก็ต้องทิ้งกัน จำที่พูดเอาไว้ มองหา อยู่แวบเดียวรักเลยฉันก็เคยผ่านมา เดี๋ยวก็ต้องรักกัน เดี๋ยวก็ต้องคบกัน เดี๋ยวก็ต้องชิดกัน ชิดกันเกินไปไหม เดี๋ยวก็ต้องเถียงกัน เดี๋ยวก็ทำร้ายกัน เดี๋ยวก็ต้องทิ้งกัน จำที่พูดเอาไว้
และนั่นแหละครับคือทั้งหมดของ kodindytv ในวันนี้ครับ อย่าลืมครับคุณส่งมาเราเปิดให้ฮะ
ครับผมตอนนี้ผมเหมือนอยู่ริมชายหาดแถว
ไมอามี่
สัตหีบ
ออกสัตหีบนะครับผม
นะฮะแถวดงตาลแต่ว่าถ้าเทียบกันที่นี่คือดงตูดครับผม
ครับผมตูดเยอะมากเลยนะครับผม
ใช่ มีครบทุกแบบเลยฮะ
นะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราขอไปอยู่ในดงตูดก่อนดงตาล
ใช่ โอ้โทษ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 
ไอ้บ้า เอาเป็นว่ายังไงอย่าลืมครับคุณส่งมาเราเปิดให้ครับรายการของเราสามารถดู rerun ได้ครับที่ YouTube นะฮะ search เลยครับ kodindytv นั่นเองครับ
รวมทั้งทาง Facebook ของเราด้วยนะฮะมาคลิกไลค์กันได้เลยติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเรากันได้นะครับกับ kodindytv นะฮะ search หาไงก็เจอ
ครับ วงการเพลงตอนนี้อินดี้ของเรานี่กำลังมาแรงนะฮะรวมถึงงาน
ครับ
Code Indie ด้วยครับฝากไว้ครับตอนนี้เริ่มรับ audition วงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครั้งที่8อะฮะ
ครั้งที่8ครับผม
โอ้7 ครั้งที่ผ่านมาเรียกว่าเรายังไม่เข็ดครับคุณผู้ชม
ยังไม่เข็ดครับเจอครั้งที่8เข้าไปครับโอเคครับติดตามรายการเราได้ใหม่นะครับผม rerun ต่างๆมีมากมายครับวันนี้โตโต้พลากุ้งลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ดงใหญ่จริง มาเป็นดง
How does it feel without the fire? How does it feel? No desire. How does it feel?